ขายของสินค้าหลายอย่างควรมีหลายเพจหรือควรมีหลายเพจเดียวดีถ้าตัวเราขายได้ขายสินค้าอะไรก็
ได้ พี่ยุง พี่ยุงตอบด่วนเลยพี่
อะไร
กูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
ตอบอะไร
ช่วยกูด้วยกูจะตาย
มึงไม่เห็นว่ากูเล่นกันอยู่เนี่ย
กูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
กูเล่นละครอยู่เนี่ยฮะอะไร
มีลูกเพจถามมาเขาเนี่ยเป็นคนขายของออนไลน์พี่มีไลฟ์สไตล์ด้วยมีของหลายชิ้นมากเขาบอกว่าทำเพจแยกกันดีไหมจะได้ไม่ปะปนมั่วซั่วกันควรมีหลายเพจไหมพี่
อ่า เฮ้ย
ไม่ถามอะไรตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ไม่ถาม
กลับมานั่งก่อนคำถามคือขายของสินค้าหลายอย่างควรมีหลายเพจหรือควรมีหลายเพจเดียวดี
โอเค ใช่
มาเคลียร์กันไม่มีถูกไม่ผิดนะอันนี้แชร์ในฐานะบ้านเราทำแฟนเพจเนี่ยมันเปรียบเสมือนนึกนะมันเหมือนลูกเรา
อ่า
มันเหมือนการเลี้ยงลูกยิ่งน้องเปิดแฟนเพจเยอะแสดงว่าน้องต้องเลี้ยงลูกหลาย
ครับ คน
น้องต้องเลี้ยงลูกหลายคนมึงเลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยไหม
โอ้ยคนเดียวก็เหนื่อยแล้วพี่
อ่ะอย่างบ้านเราเนี่ยเรารุมกันทำมาหลายคนทำแฟนเพจโปรดิวเซอร์ยุงเหนื่อยไหม
ครับเหนื่อย
เหนื่อยเราคิดว่าถ้ามีโปรดิวเซอร์ยุงแล้วก็มีลูกโปรดิวเซอร์ยุงมีน้องโปรดิวเซอร์ยุงมีอีกหนึ่งเลยพี่ไม่แนะนำให้เปิดแฟนเพจเยอะเราควรเลี้ยงลูกให้ดีสุดๆเป็นคนเดียวเลยปั้นเขาให้ส่งสูงๆเขาจะได้จบมาเข้าใจป่ะแต่ถ้าโอ้โหมีลูกครอบครัวหนึ่งแล้วกำลังคนก็น้อยเงินทุนก็น้อยแล้วต้องเลี้ยงเป็นสิบสิบคนตายในอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณมีคนบริหารก็คือเป็นแอดมินเป็นแอดมินกลุ่มแอดมินกลุ่มแอดมินกลุ่มคุณมีจำนวนคนที่ดีคุณเปิดไปเลยเปิดสินค้าแยกชิ้นไปเลยเช่นสมมติอันนี้ขายลิปอันนี้ขายเครื่องกรองน้ำอันนี้ของเล่นเด็กไม่รู้ถ้าขายสินค้าหลายอย่างพี่แนะนำให้เปิดเป็น
<laughs>
category เลยเข้าใจไหมครับแล้วหาแอดมินมาดูแลใน channel เพื่อโพสต์เพื่อไลฟ์สดเพื่อทำให้แฟนเพจมันเติบโตแต่ถ้ามีหลายๆแฟนเพจแล้วมันไม่มีคนมาดูแลแฟนเพจปล่อยแฟนเพจนิ่งจบลูกไม่โตลูกแค่แกนเข้าใจนะดังนั้นสรุปให้ก็คือถ้าคุณไม่มีกำลังคนถ้าคนเราน้อยเราเป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำหนึ่งคนที่แนะนำเลยนะครับให้ใช้ตัวเราเป็นเจ้าของแฟนเพจใช้ชื่อตัวเราเลยเช่นสมมุตินะยุง gift shop ขายทุกอย่างทำ gift shop เลยคนชื่อยุงเนี่ยขายสินค้าทุกอย่างแล้วทำแฟนเพจเดียว แล้วเราใช้แอดมินคนเดียวบริหารแฟนเพจแต่ถ้ายุงแล้วมีของเล่นยุงไอ้นี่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 ตายโหกว่าจะโพสต์ไล่โพสต์ตายเข้าใจไหมแต่ในกรณีที่คุณมีทุนเยอะคุณมีคนเยอะจ้างมีกำลังจ้างได้เปิดหลายแฟนเพจไปเลยดีกว่านี่คือสิ่งที่พี่แนะนำมีอะไรจะถามอีก
สมมติถ้ามีแบบไลฟ์สไตล์อยากลงด้วยมี product หลายอย่างอะไรเงี้ยลงในอันเดียวมันจะไม่งงเต็กเลยพี่
อ่า เอาตรงงงไหมงง
<laughs>
มันเป็นงี้มันเป็นงี้อย่างแฟนเพจเรายกตัวอย่างแล้วกันอาชีพเราเป็นอาชีพอาจารย์อยู่ดีๆตอนเย็นก็ไปช่วยคนเป็นพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์บางทีก็อยากจะมานั่งกินอะไรไม่รู้ทำคลิปแบบกินกินกินอะไรก็ไม่รู้เข้าใจป่ะปั๊บคลิปวาไรตี้หลากหลายบางวันก็มาไลฟ์สดขายทุเรียนมั่วซั่วไปหมดแต่คนดูก็ยังดูเราติดตามเราเพราะอะไรรู้ไหมพี่ใช้ตัวเอง
โอ้
branding คือตัวพี่เองเข้าใจไหมดังนั้นนะครับพี่สินค้าพี่จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับการสอนสินค้าพี่จะเป็นทุเรียนสินค้าพี่จะเป็นของเล่นจะเป็นกาแฟสุดท้ายแล้วพี่ขายตัวพี่บางทีไปขายกาแฟอาจจะขายไม่ดีบางทีอาจจะทำไปขายทุเรียนอาจจะขายไม่ดีแต่ทำธุรกิจการสอนอาจจะขายดีมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกบทบาทไหนแต่สุดท้ายขายตัวเรานี่แหละคือเหตุผลนะครับโอเคดังนั้นฝากไว้ในยุคยุคนี้นะน้องๆสิ่งสำคัญไม่ใช่ขายของสำคัญคือสร้าง branding ถ้าตัวเราขายได้คุณขายสินค้าอะไรก็ได้ฝากไว้ถ้าตัวเราขายได้ขายสินค้าอะไรก็ได้จบ
ได้
พี่ยุคเนี้ยขายได้ดีพี่
เอาตรงๆนะขายดีสุดใช่ไหม
อ่า ใช่พี่
น้องในบ้านเราขายอยู่
ขายขาย
ขายไหมนี่ไงขายดีสุดอ่ะบ้านเราขายทุเรียนขายอะไรไม่ดีดู
อ้าวขายอะไรอ่ะ
นี่ขายหน้าตา นี่ดูทำงี้ทำงี้นี่ขายหน้าตาฮะขายได้กี่บาทแล้วตอนนี้
อ่า หน้าตาเลยพี่แสน
เออน้องบอกไม่สิ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ขายหน้าตาเขาไม่เหรอ
ใจเย็นเย็
เอ
น
อจบ